ถ้ารอยยิ้มเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างธุรกิจหรือสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเองนะครับ อย่าปล่อยให้เสน่ห์ที่มีนั้นหายไปเหมือนกับผมนะครับ ที่พูดออกมานี่ไม่ใช่คำขู่นะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวผมแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะครับ อย่างตัวผมเองนะครับ ต้องใช้รอยยิ้มและเสน่ห์เล็กๆ ในการขายรถยนต์ ซึ่งไม่ใช่แค่คารมหรือการเอาใจใส่ต่อลูกค้าเท่านั้น ที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อรถกับเรา แต่ความประทับใจอยู่ที่รอยยิ้มที่ลูกค้าได้รับจากเรานะครับ ผมเองในเวลานั้นนะครับกลับละเลยฟันของตัวเองไป ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ถูกไหมครับว่าฟันนั้นเป็นส่วนสำคัญของรอยยิ้ม แล้วเวลาผมได้มีการพูดคุยกับลูกค้า ลูกค้ามักจะมองมาที่ปากของผมอยู่แล้วครับ ตอนนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ค่อยเอาใจใส่ฟันของตัวเองเลยครับ จึงปล่อยให้ฟันผุแล้วก็ต้องรักษารากฟัน ซึ่งเป็นฟันซี่หน้าเลยครับ แล้วก็จากการรักษารากฟันจึงทำให้ฟันของผมมีสีคล้ำลง และแถมฟันล่างผมก็ยังมีฟันซ้อนอีก จึงทำให้ผมไม่มั่นใจเลย พูดได้เลยนะครับ ตอนนั้นผมคิดอะไรก็ติดลบไปหมดเลย เวลาผมคุยกับลูกค้าหรือคุยกับเพื่อนครับว่าเขาจะมองมาที่ฟันเราไหมสังเกตฟันเราไหม เวลาผมกลับไปมองกระจกตัวเองครับบางทีผมก็มองแล้วรู้สึกไม่สบายตาจนบางทีกลับมาเครียดเลยครับ พอผมเห็นเพื่อนๆของผมรอบตัวนะครับ ก็แก้ปัญหาด้วยการทำฟันวีเนียร์นะครับ ผมก็เลยเริ่มหาข้อมูลจนมาเจอ Belix Dental ครับ ผมถูกใจตรงโปรแกรมการรักษาของที่นี่นะครับ ที่คุณหมอพร้อมรักษาอย่างละเอียด และยังช่วยหาทางป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาอีกด้วยครับ ทางคุณหมอเขารักษาตามความต้องการของผมนะครับ พยายามค้นหาเหตุผลบางอย่างที่ตัวเราเองบางทีก็ไม่รู้ว่าต้องดูแลรักษาฟันยังไง ซึ่งก็ได้คุณหมอเนี่ยแหละครับ ที่คอยแนะนำการแก้ไขเพื่อ ลดการเกิดปัญหานั้นอีกครั้งครับ อย่างรอยยิ้มของผมในตอนนี้ครับก็ได้คุณหมอช่วยสอนฝึกยิ้มตามที่เพิ่งทำวีเนียร์มา แล้วคุณหมอบอกว่าริมฝีปากและ กล้ามเนื้อบนใบหน้าของแต่ละคนนั้นต่างกันนะครับ เรียกได้ว่ารอยยิ้มนี้ผมได้จาก Belix Dental เลยครับ มาเปลี่ยนรอยยิ้มของคุณให้เป็นยิ้มที่มั่นใจและ perfect เหมือนที่ผมมีที่ Belix Dental ครับ